อ้า โอ้คัน หน่วงไปหนึ่งนาทีก็น่าจะไม่ อะไรนะ ถ้าเกิดว่าสตรีมนี้มันสามารถสตรีมได้สามชั่วโมงก็ จะสตรีมไหมครับ สวัสดี เออ ชื่ออะไรวะ อ๋อสวัสดีคุณบีมด้วยนะฮะ ใช่ปะ ใช่คุณบีมปะ ใช่คุณบีมหรือเปล่าอ่ะ งะจำไม่ได้เลย เอาละ แม่แม่ คุณชิโดริสวัสดีครับ หนึ่งร้อยซับแล้วดีใจด้วยครับผมขอบคุณครับ หนึ่งร้อยซับดีต่อไปก็หนึ่งร้อยห้าสิบต่อไปก็ สองร้อยละสองร้อยห้าสิบสามร้อยสองร้อยห้าสิบสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบหกร้อยหกร้อยจนถึงหนึ่งพัน เป้าหมายคือพันหนึ่งฮะ เป้าหมายคือพันหนึ่ง <laughs> โอเค ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่แล้ววะ <laughs> ไม่ใช่อะไรเหรอ หมายถึงไม่ใช่คุณบีมเหรอ อ๋อ นั่นเหรอ นี่นี่เอง อืม โอ้ย กดมาเพลินเลยไม่ได้ดูเลยว่าอันไหนมันสู้ไหวบ้าง อันไหนสู้ไม่ไหว ไม่ทันจะได้ดูเลย อ๋อ ชื่อบอสเหรอครับ สวัสดีคุณบอสด้วยนะครับ สวัสดีคุณบอสด้วยนะฮะ ส่วนพี่ก็คงจะไม่ทำแล้วทำอะไรอะ ทำอะไร ทำอะไรอะ ทำอะไรเหรอ โอ้ยคนดูสี่คน กดไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่มีตัวอะไรกากๆให้ผมฆ่าบ้างเลยละ อ่าช่างมันเถอะ เอา ไอ้นั่นมันมีแล้วเหรอ อ้าว โอ้โหช่างมันเถอะ เอ่อ มันเพิ่งอัปเดตอะ น้องเฟิร์นไม่ค่อยได้เล่นบ่อยหรอครับ เอ่อ หมายถึง LINERANGERS เหรอครับ ไม่อะ ก็ถ้าเกิดว่า stream ปุ๊บก็เล่นปั๊บนะ ก็เล่นช่วง stream อะ ไม่ค่อยเล่นช่วงไหน สักหน่อย ไม่ค่อยได้เล่นบ่อย ส่วนใหญ่จะติด อาร์ วี เฮ้ย ปิดช่องอะไรอ่ะ ปิดช่องอะไรอ่ะ เฮ้ย จะปิดช่องอะไรเหรอ เอ๊ะ เฮ้ จะปิดช่องอะไรเหรอ เฮ้ เอ๊ะ จะปิดช่องอะไรนะ ไอ้ปิดช่องทำไมล่ะคุณชิโดริ ถ้าคุณปิดช่องผมก็ไม่ได้ดูคุณ อัพคลิปดูคุณเล่นนั่นสิ ไม่ดีนะ ผมอยาก ผมก็อยากดูคุณพี่นะฮะ ถามจริงเดี๋ยวทำไมต้องปิดช่องอะ ทำไมต้องปิดช่องเอ่ย ทำไมต้องปิดช่องเหรอ อือหือ โอ้โห หนักใจ โอ้โห ห้าทุ่มเหรอ ก็น่าจะได้นะ ห้าทุ่มนี้เวลาเท่าไหร่อะ ห้าทุ่มก็เวลาสิบเอ็ดนาฬิกานะฮะ ใช่ป่ะ ไม่คือผมดูจากในคอมไง เพราะในคอมมัน ในคอมมันเป๊ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ถึงห้าทุ่มไหมนะ ผมก็กลัวว่ามันจะไม่ถึงห้าทุ่มอะ ไม่มีกำลังใจที่จะทำแล้วไง ช่วงนี้ท้อท้อ ท้อทำไมล่ะครับ คุณชิโรริครับคุณอย่าท้อครับ ผมยังไม่ท้อเลยเห็นปะ ผม ทำคลิปจนถึงหนึ่งร้อยซับแล้วเนี่ย เห็นไหม และนี่ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นครั้งสุดท้ายล่ะ ทำไมถึงเป็นครั้งสุดท้ายล่ะครับ ทำไมถึง เออ คุณชิโดริครับ ผมแนะนำนะฮะ ผมแนะนำอย่างหนึ่งเลยนะฮะ การทำคลิปเนี่ย ห้ามท้อฮะ ถ้าคุณท้อนะฮะ คุณจะทำให้ตัวเองเนี่ย หมดกำลังใจในการทำ เพราะถ้าหมดกำลังใจในการทำนะฮะ ก็จะหมดกำลังใจในการ จะสอนคนไม่เป็นอยู่ด้วย เอาง่ายๆนะฮะ ห้ามท้อฮะ ไม่รู้จะทำอะไร คอนเทนต์อะไร ขอคอนเทนต์ มันอ่านว่าคอนเทนต์ใช่ปะ เอ้ย น่าจะอ่านว่าคอนเทนต์นะ ผมแนะนำนะฮะ หาก ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ ไลฟ์สตรีมไปเรื่อยๆฮะ น่าจะมีคนดูมาเพิ่มนะ ผมว่า นะครับ ผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะได้เล่น เอ่อ ไม่ค่อยที่จะได้ลงคลิปสักเท่าไหร่ ลงคลิป ไลฟ์สตรีมไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ ยิ่งทำไปก็ ครบหนึ่งร้อยซับ โลสาม เมื่อครบหนึ่งร้อยซับนะครับ เราก็จะมีกำลังใจในการทำแล้วก็ไปทำอย่างอื่นในการ เอาง่าย คุณชิโดริฮะ คุณ ผมขออย่างหนึ่งได้ไหมล่ะ คุณวาดรูปให้ผมดูหน่อย คุณเป็น สวัสดีคุณบิ๊กบูมเรนเจอร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะ มีอะไรกันหรอ อ่าอยากจะบอกว่ามีคนท้อในการ live stream ทำช่องนะฮะ มีคนท้อฮะ มีคนท้อฮะ ไม่มีอะไรมาก มีคนท้อฮะ สวัสดีคุณนัซุมิ เดินนะครับ สวัสดีครับ ทำไมรู้สึกว่า วุ่นวาย ไม่ให้ท้อได้ไง คอมยังไม่ ยังไม่มาส่งเลย <laughs> ก็ live stream กับโทรศัพท์ไปก่อนนะฮะ เพราะว่าผมก็ live stream กับโทรศัพท์ฮะ เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง อย่าท้อสิ คุณบิ๊กบูมเรนเจอร์ก็น่าจะเป็นแอดมินอีกคนหนึ่งที่อยู่ในช่องนี้นะ แอดมินในช่องนี้มีสองคนนะ ก็คือพี่ชายของผมกับบิ๊กบูมเรนเจอร์นะฮะ เออ น่าลงเล่นนะ ถ้าในห้าวันไม่ครบหนึ่งร้อย sub ปิดช่อง เดี๋ยวสิครับ เออ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  รู้สึกว่าจะแพ้
Change. Change.
จิโรริอย่าท้อเลยนะครับ เล่น LINE Rangers ไหมครับ เดี๋ยวผมช่วยติด ช่วยคิดคอนเทนต์ให้ครับ ก็ ให้คุณบิ๊กบูมเรนเจอร์เขาคิดให้แล้วกันนะ เอาสิ เอาสิ ของอะไรของใครแรงกว่า เอาสิ เอาสิ เอ้ย นั่นแหละ เอออย่าท้อนะครับ อย่าท้อเลย อย่าท้อเลย ถ้าเกิดว่าคุณท้อ นะฮะ ก็จะไม่มีกำลังใจในการทำนะฮะ นั่นแหละ อย่าท้อเลยฮะ อย่าท้อเลยครับ อย่าหมดกำลังใจ อย่าหมดความท้อ แล้วคุณก็จะถึงร้อยซับเองนะครับ